ผลออกมาแล้วครับ คนจูงระทึกแล้วครับ เจ๊หญิงนี่ระทึกเป็นพิเศษนะครับ โอ้โห สุดยอดมาก ผลการตัดสินควายยักษ์เพศเมีย ฟันแท้ งานมนต์เสน่ห์ควายไทย เชียงใหม่เมืองดอกไม้งาม ครั้งที่ 3 ณ ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ สวน อบจ. เชียงใหม่ รางวัลอันดับที่ 3 คือควายหมายเลข 3 ครับ
น้ำเงินค่ะ จากควายนาคาเฟ่ จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
เหลือสองหมายเลขครับ
เหลือช่อผกากับวันศุกร์ หนองบัวลำภู
หนองบัวลำภูทั้งคู่ครับ
<laughs> มาด้วยกัน
พี่น้องครับ หมายเลข 1 ช่อผกา ยกมือครับ เจ๊หญิงจากบิ๊กภูฟาร์มนะครับ หมายเลข 2 ครับ วันศุกร์ครับ ยกมือครับ อันนี้พี่เอี่ยวรุ่นพี่มหาลัย รุ่นพี่คณะผมนะครับ จากหนองบัวลำภูนะครับ ลูกทุ่งฟาร์ม พี่น้องครับ ใครคิดว่าแชมป์ควายยักษ์เพศเมียฟันแท้จะอยู่ที่หมายเลข 1 จากเจ๊หญิง หนองบัวลำภู ขอเสียงปรบมือด้วยครับ หรือพี่น้องคิดว่าแชมป์ควายยักษ์ฟันแท้วันนี้จะอยู่ที่หมายเลข 2 วันศุกร์ พี่เอี่ยวจากหนองบัวลำภู ขอเสียงปรบมือด้วยครับ และรางวัลชนะเลิศควายยักษ์ฟันแท้เพศเมีย งานมนต์เสน่ห์ควายไทย เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามครั้งที่ 3 คือควายหมายเลข
หมายเลข
หมายเลข หมายเลข คือควายหมายเลข 1 ครับผม
ช่อผกานะคะ จากบิ๊กภูฟาร์ม จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ และวันศุกร์นะคะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ไปนะคะ สำหรับควายยักษ์เพศเมียรุ่นฟันแท้ค่ะ เรียนเชิญท่านคณะกรรมการค่ะ
ครับ มาดูยักษ์ตัวที่ 3 ความสูงนี่ไม่เลวทีเดียวนะฮะ ความสูงนี่ ผมว่าผมสูง 172 แล้วเนี่ย ก็สูงเกือบจะกว่าผมอีกเล็กน้อย เพียงแต่เขาขาดนิดนึง ขาดลมเข้าไปในตัวท้องเขานะครับ ให้เขากว้างกว่านี้นะฮะ ถ้ากว้างกว่านี้นิดนึงนะ วันนี้มีสิทธิ์นะครับ มีสิทธิ์เลย กระดูกแข้งขาใหญ่นะครับ แต่ว่าหน้าอกแบนไปนิดนึง แล้วก็ท้าย รีบไปนิดนึงนะ อยากเพิ่มให้มากกว่านี้ในสนามหน้ามาสู้กัน มาดูยักษ์สองตัว ยักษ์หมายเลข 1 กับยักษ์หมายเลข 2 ยักษ์หมายเลข 2 เนี่ย เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ย กระดูกแข้งขาเนี่ย จะสู้ควายยักษ์หมายเลข 1 ไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะหน้าผาก เขานะครับ วันนี้ไม่มี เรื่องของยักษ์เนี่ยไม่เกี่ยวกับอัตลักษณ์ควายแล้วนะครับ เพราะความเป็นยักษ์นะ วันนี้เขามาได้ดีมากนะครับ หน้าอกลึกนะครับ แข้งขาใหญ่ ตัวยาว สูงกว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะ ที่เขาได้เปรียบมากที่สุดคือเขานะครับ เขาสวยงาม เหมาะสำหรับที่จะเป็นยักษ์จริงๆ ก็เลยตัดสินให้หมายเลข 1 ได้ยักษ์ฟันแท้ตัวเมีย หมายเลข 2 ได้ยักษ์รองลงมา
ขอ
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ